สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม เครื่องไมโครเวฟครับ อาการของมันก็คือเสียงดังครับ ก่อนอื่นเราต้อง แกะเครื่องมาก่อนนะครับ แกะดูว่า เสียงดังนั้นมันอยู่ตรงไหน เชิญ ชมคลิปเลยนะครับ จากที่เราแกะเครื่องแล้วนะครับ เราก็มา ทำการถอดสายไฟ ตัวทำความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ทำความร้อนที่มีสายไฟแรงสูงนะครับ เราก็เอาออกก่อน ครับ หลังจากนั้นเราก็มาดู มอเตอร์ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ระบายความร้อน ว่ามันมีปัญหาไหม เราก็ต้องหา หาที่แกะครับ หลังจากที่เราแกะมาแล้ว เราก็มาลอง ว่ามัน หมุนมีเสียงดังไหม โดยการจับ เอาคีมจับเพื่อให้อย่าให้มันสะบัด เรามาลองดูว่ามันมีเสียงไหม เรามาแกะดูด้านในกัน ว่ามันมี อะไรบ้างที่ ผิดปกติ ครับจะเห็นได้ว่า ด้านในนั้นมันมันจะมีสีเขียวๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอาจจะเป็น อะไรเป็นคราบ เป็นคราบเราต้องหากระดาษทราย เพื่อที่จะมา ลบคราบนี้ เพื่อที่จะมาถูให้มัน ให้มันเรียบ ใช้กระดาษทรายครับ คือเราไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ คือ ให้เราซ่อมให้สุดๆก่อน ทำยังไงก็ได้ ให้ซ่อมไปก่อน การซื้อนั้นก็คือ เป็นการ เลือกครั้งสุดท้ายก็คือซื้อ แต่เราต้องซ่อมไว้ก่อนเพื่อประหยัด เงินในกระเป๋าของเรา เราก็เอากระดาษทรายถูครับ เพื่อให้ให้คราบมันหายไปเพื่อให้มันลื่น ครับ
อ๋อ เล่นแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม เฮ้ยลูกแก้วเฮ้ยไม่โดนไม่โดน นี่เอา ไม่ไม่ความเลย
เสียงหายแล้วครับ เสียงหายแล้ว เป็นอันว่าสำเร็จนะครับ เราก็ ประกอบเครื่องเข้าไปใหม่นะครับ